โอเคครับ วันนี้ จะมาเพาะเมล็ดเล่นกันเนาะ อันนี้แกะแล้ว พอดีเดี๋ยวอธิบายก่อนว่า นั่งว่างๆเนาะไถ ตัว Shopee เล่นไปเล่นมาเจอเมล็ด ก็เลยคิดสนุกว่า จะเอามาเพาะเล่นๆ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่าจะเพาะขึ้นหรือไม่ขึ้น หรือว่าจะคุณภาพเป็นยังไงเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างถูก ทั้งหมดนี้ก็100เนียวครับ ค่าส่งฟรี มีอะไรบ้างมาดูกัน มีสน ดำ สนญี่ปุ่น สนจูปิเตอร์ครับ อันนี้ก็ 25 25 ส่วนใครเคยเพาะก็มาแนะนำได้นะครับว่าวิธีการไหนดี แต่เบื้องต้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเพาะแค่อย่างเดียวเนาะ เบาบับ 2 เมล็ด อันนี้ก็มีแถมมาก็ อันนี้ 20 บาท โรสแมรี่ อันนี้ก็จะมาเพาะเล่นครับ เพราะว่าต้น เก่าเน่าตายไปหน้าฝนตอนนู้นเนาะ อันนี้ก็น่าจะ 10 บาท เมล็ดพันธุ์วาซาบิครับ ในนี้ 20 บาท ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ผมตั้งใจจะเพาะเล่นเนาะ ส่วน การเลี้ยงซึ่งมันต้องใช้อากาศค่อนข้างเย็น อันนี้ก็ แล้วแต่ว่าถ้าใครอยากลองก็ลองเล่นได้ครับ แต่ว่าผมจะเพาะเป็นต้นอ่อนขึ้นมาก็สนุกละ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากัน วันนี้จะมาเพาะตัวนี้ก่อนครับ ต้นเบาบับ เบื้องต้นผมอ่านข้อมูลแล้วก็คือ จะเพาะในกล่อง พลาสติกก่อน ให้รากเขางอกก่อนครับ แล้วค่อยเอาลงดิน วันนี้ก็จะมา ใส่กล่องพลาสติกสำหรับเบาบับนะครับ ต้นอื่นไว้ก่อน ใช้กล่องพลาสติกอันนี้ ง่ายๆเลยครับ เอากระดาษทิชชู่มาขึ้นมา วางไว้ จริงๆใช้ฟอกกี้จะดีกว่านะครับ อันนี้ผมฟอกกี้ผมเสีย ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ เน้นแค่ ชื้นนะครับ ไม่เอาแฉะนะ ประมาณนี้ เห็นไหมว่าน้ำไม่ไหล แค่ กระดาษ เก็บ ความชื้นไว้อย่างเดียว แล้วก็เอาเมล็ดใส่ลงไปเลย ทั้งหมด 3 เมล็ด 2 เมล็ดใหญ่แล้วก็เมล็ดเล็กเม็ดแถมครับ ส่วนจริงๆแล้วอะครับ บางคน บอกว่าเปลือกเขาค่อนข้างหนาเนาะ ถ้าใครจะว่างเอากระดาษทรายมาฝน ให้เปลือกเขาบางลงมาหน่อยก็ได้ครับ หรือว่าขีบมาเขาเรียกขีบ เปลือกเมล็ดบางส่วนออกเพื่อให้ต้นเขารากเขาสามารถ งอกออกมาได้ง่ายขึ้นก็ทำได้นะครับ ส่วนผมขี้เกียจ อย่างนี้เลย วางลงไปแบบนี้เลย แล้วก็กระดาษห่อไว้ ไปเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งดีกว่าครับ แป๊บหนึ่งนะครับ วางลงไปแบบนี้ห่างๆกัน แล้วก็เอาอันนี้ครับ วางลงไปเลย แล้วก็พรมน้ำอีกหน่อยหนึ่ง เอาแค่ชื้นนะครับ แต่ไม่แฉะ ประมาณนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดฝาครับ ถ้าตามคู่มือที่เขาให้มานะครับ ก็คือ เอากล่องเนี่ยไปแช่ในตู้เย็น <coughs> ชั้นล่างสุดคือชั้นผักครับ 1 วัน แล้วก็ เอาออกมาวางไว้ข้างนอก ประมาณสัก 2-3 วันเขาก็จะงอกแล้ว แต่ว่า ผมก็จะเอาง่ายที่สุดคือไม่แช่ เพราะว่าผมแช่ทีไรมีปัญหาทุกทีกับที่บ้านเนาะ เขาชอบรื้อของผมมาวางไว้ข้างนอก ผมก็จะเอาวางไว้ในห้องทำงานนี่แหละ ประมาณ 2-3 วันเหมือนกัน เดี๋ยวก็มาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นยังไงเนาะ ประมาณนี้ ส่วนเมล็ดอื่นๆ เดี๋ยว ว่างค่อยมาทำคลิปเพิ่มนะครับ วันนี้เอาเบาบับไปก่อน เพราะว่าไม่ต้องเตรียมดินไม่ต้องเตรียมอะไร เอาอันนี้ไปก่อน เอาง่ายๆก่อน โอเคครับ